เรามีโรงแรมชั้นหนึ่งแล้วก็อาหารในการดูแลด้วย ไม่ใช่ปล่อยสนามบอลแล้วจบกันตรงนั้นเลย เราดูแลอย่างดีนะคะ ตลอดแคมเปญนี้ค่ะ สุดท้ายแล้วค่ะอยากให้พรีเซนเตอร์ทั้งสองของเรารวมทั้งน้องเบลล่านะคะ แล้วก็น้องมาร์กี้ฝากอะไรถึงแฟนๆเชิญชวนให้มาร่วมแคมเปญนี้สักหน่อยค่ะ ใครก่อนดีคะตั้มหรือเมสซี่คะ
ครับก็ สำหรับผมนะครับก็อยากจะเชิญชวนทุกๆคนนะครับที่ ไม่ว่าจะเป็นคอบอลหรือว่าเป็นคนดูทั่วไปครับก็อยากตื่นเต้นครับแล้วก็ครั้งหนึ่งในชีวิตเราได้ไปดูสนามซานซิโร่แล้วก็นัดชิงชนะเลิศด้วยครับ
ค่ะ ค่ะ
เที่ยวเผื่อด้วยละกันค่ะ
ค่ะ มาร์กี้ค่ะ
สำหรับกี้เนี่ยกี้เคยได้ มีโอกาสไปดูฟุตบอลที่สเปนนะคะติดขอบสนามเลย ต้องบอกว่าถึงแม้ว่าเราเป็นผู้หญิงเราอาจจะแบบว่าไม่ได้แบบว่าอินกับฟุตบอลมากขนาดนั้นดูแค่นัดพิเศษพิเศษ
ค่ะ ค่ะ
แต่พอเราได้ไปดูติดขอบสนามแล้วเนี่ยต้องบอกเลยว่ามันลุ้นมันสนุกมัน
อืม
feel ทุกอย่างคือมันดีมากๆ และนี่แบบว่าทางเป๊ปซี่ได้จัดให้ไปดูรอบชิงชนะเลิศด้วย
ค่ะ
ต้องบอกเลยว่าสุดๆจริงๆค่ะ เป็นกี้เนี่ยเสร็จงานนี้จะรีบไปชิงโชคเลยค่ะ
เนาะอย่าได้กังวลพี่มีเป๊ปซี่อยู่หลังเวทีเยอะมาก เพื่อขนกลับบ้านมาชิงโชคนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
วันนี้สอง